มาหอด สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะกลับมาหอดงาน ขอบคุณกำลังใจจากพ่อพ่อแม่ทุกคนนะคะกำลังมาหอดเดี๋ยวไปหาคุณย่ากันค่ะ
นั่งกินข้าวก่อนกินข้าวก่อน นั่งค่ะแม่มา มานั่งกินข้าว
สบาย
พอกันอีกแล้ว มามาลูกเอาข้าวไปแม่เขามา ข้าว นั่ง มาช่วยเหลือตัวเองกินง่ายๆมาลูกมากินข้าวก่อนมาแม่มา
กิโลคุณหนู
อาหารกับเขาคุณย่า
ไปเอามากินกับข้าว
แม่ซื้อยังมาเติมบ่เนี่ย ไปเบิ่งไปเบิ่งนี่ล่ะไปเบิ่ง
ตอนนี้คำหล้ากำลังสิกินข้าวกับ คุณย่านะคะ
ของแซ่บคือตำหู คุณส่งไปหายังมาพี่นะปลาหมึก ยัง เอาอยู่หนักตลอดได้ ทำลงทางเพราะว่า
อย่างยัง
ก่อน ยังก็ได้สุดย
ลูกชิ้นอย่างต่างๆนะเนาะ ล่ะ
นั่นลูกชิ้นตักใส่คุณส่ง
โอเค
หามาเติมก่อนลูกเอาใจก่อนก็ได้
เอากล่องไปเลยเอากล่องไปเลยให้พี่น้องเบิ่ง
ไปเบิ่งบรรยากาศ มัน กินข้าวก่อน
เอาอย่างเอาแต่ปลาหมึกบอก
แม่ ลูกชิ้น
ลูกชิ้นปลาหมึก เอาจิโร่ปะ เอาจิโร่บ่เสียดอก
เอากัน
ไป ไปพี่น้อง เดี๋ยวจะพาไป ไม่ต้มแซ่บคุณหนู เดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง บรรยากาศในงานเนาะพี่น้องออกมาอาจจะซีมืดๆเลย บ่ไหวคุณ เดี๋ยวจะพาไปเลาะเบิ่งสถานที่ งานพี่น้องบรรยากาศในงานเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้บรรยากาศโอ้คนมาเบิ่งหมอลำหลายอีหลีอันนี้
ไปทางไหนอะ
สบายดี
หล้าลำละคอน
แม่แล้ว
อันนี้ชื่อบุญส่ง
อุ้ยแม่เลย <laughs> โดยขอบใจ
ลำขึ้นไปทางไหน
ไปทางนี้ไปทางนี้ โอ้คนยังกิน
สวัสดีค่ะ FC พลังบวกทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งที่วีวีนิวก็ได้มีโอกาสไปส่อง ก็ด้วยจากที่เรานะคะเชียร์น้องคำหล้าลำละครอินศรีเชียงใหม่นี่แหละ ซึ่งน้องก็ได้ มาแสดงรับเชิญที่วง แมนใช่ไหม น่าจะเป็นแมนนะคะ กับคุณแม่นกน้อยเนาะขวัญใจแฟน แมนจักรพันธ์อะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งก็ได้ติดตามน้อง แล้วก็มีโอกาสเข้าไปดูในกลุ่มปิดด้วย แต่อันนี้จะเป็นเบื้องหลังนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นเบื้องหลังก่อนที่น้องจะขึ้นไปแสดงจริงเนาะก็ได้มี sound การ check sound โน่นนี่นั่นนะคะ ก็ก่อนที่จะขึ้นมันก็จะมีเบื้องหลังเนาะเราก็ได้ไปส่องวับของน้องคำหล้าลำละครอินศรีเชียงใหม่ กับคุณแม่นกน้อยอุไรพรนะคะ ซึ่งก็เป็นอะไรที่น่ารักดูแล้วอบอุ่น คุณแม่ให้คำแนะนำน้องด้วยสำหรับ เพลงกอดใจให้หล่าแน่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสียงสูงเสียงต่ำหรือการขึ้นเพลง ให้เกี่ยวกับการออกเสียงเนาะเดี๋ยวเราก็ค่อยไปดูคลิปตัวอย่างนะคะ เดี๋ยวเรามาพูดมาคุยกันก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งที่ เราก็มีความสุขในการดูอย่างวีวีนิวเนาะได้เข้าไปแอบส่อง หรือส่อง ใน ช่อง ของหล้าลำละคร official นะคะ ซึ่งน้องก็ได้เอามาเก็บ คลิปให้พ่อพ่อแม่แม่ FC พลังบวกดูเสร็จแล้วก็อดที่จะพูดไม่ได้เนาะอดที่จะ ชื่นชมแล้วก็มีความสุขกับน้องไม่ได้ในไลฟ์สไตล์ของน้องนี่แหละในเกี่ยวกับ ก่อนที่จะขึ้นเวที คือดูแล้วเป็นเด็กเป็นศิลปินที่กินง่ายอยู่ง่ายนะคะสำหรับศิลปินของเราหล้าลำละครอินศรีเชียงใหม่ ซึ่งน้องมาถึงปุ๊บก็เดินมาหาคุณแม่นกน้อย ซึ่งกำลังทานข้าวอยู่กับ น้องอีกคนนึงนะคะ อาจจะเป็น เลขาของคุณแม่นกน้อย หรือเป็น แอดมินนะคะ ก็นั่งทานข้าวอยู่คุณแม่นกน้อย ก็เรียกมาทานข้าว คุณสำหรับคุณ บุญส่งแล้วก็คุณน้า เนาะน้าของน้องก็มานั่งทานข้าวด้วยเสร็จแล้วก็นั่งทานข้าวคุยกันกระหนุงกระหนิงหลังจากทานข้าวเสร็จ คุณแม่นกน้อยก็ได้แนะนำเกี่ยวกับการร้องเพลงกอดใจให้หล่าแน๊ ซึ่งก็เป็น โมเมนต์ที่น่ารักน่ารักระหว่างคุณย่ากับคุณแม่นก คุณย่ากับน้องศิลปินหล้าลำละครของเรานะคะ ซึ่งบรรยากาศก็ชื่นมื่นเนาะ การรับประทานอาหารก็เป็นไปด้วยความสุขก็คือกินง่ายอยู่ง่ายนะคะ เราก็ในฐานะ FC พลังบวก อย่างวีวีนิวก็เอาใจช่วยนะคะ ช่วยคำหล้าเป็ดน้อยผู้น่ารักเนาะ ซึ่งก็วันไหนไม่มีงานเราก็อยากให้น้องไม่มีงานไม่ได้ออกแสดงอะไรอย่างนี้ก็ให้น้องพยายามหาเวลาออกกำลังกายบ้างเพื่อเพิ่มพลังเสียงแล้วก็สู้ๆนะคะ พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ ขอให้เฮงๆปังๆ เนาะหมานๆสำหรับคำหล้าลำละครเรา FC พลังบวกแล้วก็วีวีนิวพร้อมเป็นกำลังใจให้น้องคำหล้า ที่เขาเรียกว่าน้องก็ไม่ได้อยู่นิ่งเนาะต่อสู้แล้วก็ดิ้นรนเพื่อพ่อพ่อแม่แม่ของน้องเพื่อครอบครัวเพื่อตัวเองนี่แหละนะคะ มันทุกครั้งที่เห็นย่านกน้อยสอนน้องนะคะ ก่อนที่จะขึ้นเวทีหรือสอนเกี่ยวกับการร้องการเปล่งเสียงการออกเสียงเราก็อดที่จะดีใจแทนน้องไม่ได้เนาะ ก็เป็นกำลังใจให้น้องตลอดนะคะกำลังใจคำหล้าขอให้สู้ๆเฮงๆปังๆยังไงก็คือรักนะคะรักศิลปินคนนี้เนาะเป็นกำลังใจให้น้องตลอดนะคะน้องไม่ว่าน้องจะเจออะไรเราก็เป็นกำลังใจให้ตลอดขอให้น้องมีมานะมีความพยายามแล้วก็ฝึกฝนไปเรื่อยๆสำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็นความสุขใจที่ได้ไปแอบส่องแล้วก็เห็นคุณแม่สอนน้องในการร้องรำทั้งสอนทั้งแนะนำนะคะเป็นอะไรที่ดีต่อใจเนาะแล้วก็ในคลิปนี้ก็คุณบุญส่งก็ ทำหน้าที่ได้ดีนะคะ เนาะทำหน้าที่ได้ดีไม่ว่าจะเป็นผู้ดูแล take care บริการ แล้วก็ช่วยน้องทุกเรื่องอันนี้วีวีนิวก็เป็นกำลังใจให้เนาะอยากบอกว่าถนนชีวิตยังอีกยาวไกลนะคะขอให้คำหล้าและทีมงานสู้ต่อไป สำหรับ FC พลังบวกแล้วก็ช่อง YouTube พลังบวกพร้อมเป็นกำลังใจให้กับศิลปินหล้าลำละครอินศรีเชียงใหม่นะคะสู้ต่อไปเนาะสู้ต่อไปขอให้ราบรื่นขอให้ทุกอย่างราบรื่นนะคะอย่างที่ น้องประสบ น้องได้เจอผู้คน ได้เจอกัลยาณมิตรที่ดีได้เจอ FC ที่ดีนะคะอันนี้ก็เป็นบุญของน้องเนาะจริงๆแล้วน้องน่ารักเป็นคนน่ารักนะคะก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจจากวีวีนิวนะคะ เดี๋ยวพวกเราก็ไปดูคลิปตัวอย่างเนาะว่าบรรยากาศเป็นยังไงนะคะดูในคลิปเนาะ คือถ้าวีวีนิวพูดโดยไม่ได้อ้างอิงเดี๋ยวก็จะหาว่า พูดโดยไม่มีหลักฐานอะไรอย่างนี้เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศน่ารักน่ารักอบอุ่นอบอุ่นระหว่างแม่นกน้อยกับน้องคำหล้านะคะน่ารักมากนะคะสำหรับคลิปนี้วีวีนิวก็ต้องขอขอบคุณ FC ที่เป็นกำลังใจให้เสมอนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะบ๊ายบายเดี๋ยวเชิญชมคลิปนะคะ
ฟังน้ำกันละกันค่ะเด้อพ่อแม่พี่น้องจังหวัดเลยนะคะอำเภอนาลีนะคะ กับผลงานเพลงกอดใจให้หล่าแน๊ฝากเป็นลูกในบ้านบ้านในสวนน้ำในเด้อค่ะ
สุดยอดลูกสุดยอด
หากอี ฟ้าลิขิตเอาไว้ ปัญหามากมายหลากหลายที่ต้องเผชิญ ความหวังลา หากหน้ามาไกลเหลือเกิน ละหงละเหินเดินตามความฝันมา ไกล หลายเทื่อห้องไห้พอใจ ยามนี้ดามา ลอยพันปัญหา ต้องมา หาทางแก้ไข เมตตาแน่เด้อลูกตนแน่เด้อฝากเป็นแห่ใจ พี่น้องสองฝั่งลาวไทยเมืองนอกแดนไกลก็ใจ ลา แน่ โหยแพ้ ในใจ บ่มีไผเห็นชีวิตลำแค้นปัญหาเข้ามาดัง แก่ถ้าบ่มีพี่น้องแหงเพลงเบาใจเพียงแค่ มือนี้บ่มีแท้แท้ กำลังใจต่อสู้ปัญหา หลายร้อยดามาชีวิตของอีหลาน้อย สิสู้บ่ถอยค่อยๆเซ็ตลอยน้ำตาขอบคุณหลายๆแห่งใจที่มอบให้มา หากแพงลุโตนทำลายเศร้าดามา อีลาแน่เด้อ ขอบคุณมาแรงน้ำใจจากพ่อบรรจงด้านหน้าเวทีน้ำกันละกันเด้อค่ะ โอ้ยแพ้ ในใจ บ่มีไผเห็นชีวิตลางแค่ ปัญหาเข้ามาลางแก่ถ้าบ่มีพี่น้องแฟนเพลงปลอบใจเทแห่ มือนี้บ่มีแพ้ กำลังใจต่อสู้กับทาง หลายร้อยลามาชีวิตของอีหลาน้อย สิสู้บ่ถอยค่อยๆเซ็ดลอยน้ำตา ขอบคุณหลายๆแห่งใจที่มอบให้มาหากแพ้งรู้โตนคำลาให้เศร้าดามาอีลาแน่เด้อ ขอบคุณกำลังใจจ้า ขอบคุณกำลังใจ
มาฮอดสวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะกลับมาฮอดงานขอบคุณกำลังใจจากพ่อพ่อแม่สุขุทุกคนนะคะกำลังมาฮอดเดี๋ยวไปหาคุณย่ากันค่ะ
มานั่งกินข้าวกันกินข้าวกัน แม่เขามานั่งกินข้าว
สบายดี
มามาลูกเอาข้าวไปแม่เขามา ข้าว นั่ง มาช่วยเหลือตัวเองกินง่ายๆมาลูกมากินข้าวก่อนมาแม่มา
จิโร่คุณหนู
อาหารกับเขาวคุณย่า
ไปเอามากินกับเจ้าหน่อย
แม่สิซื้อหยังมาเติมบ่เนี่ย ไปเบิ่งไปเบิ่งอีหล่าไปเบิ่ง
ตอนนี้คำหล้ากำลังสิกินข้าวกับ คุณย่าเนาะพี่น้อง
ของแซ่บคือตำบักหุ่ง บุญส่งไปหายังมาพี่ไหมปลาหมึก เป็นยัง เอาอยู่หนักตลอดได้ ห้ามลงทางเพราะว่าสิเมื่อก่อน
อย่างยัง
ฮะยังก็ได้มาสู่คุณยาย
ลูกศิษย์อย่างต่างๆนะเนาะ ล่ะ
นั่นลูกศิษย์นะตักใจบุญส่ง
โอเค
หามาเติมก่อนลูกเราได้ก่อนก็ได้
เอากล่องไปเลยเอากล่องไปเลยให้พี่น้องเบิ่ง
ไปเบิ่งบรรยากาศ ก่อน กินข้าวก่อน
เอาอย่างเอาแต่ปลาหมึกบ่
แม่
ลูกชิ้นก็ได้
ลูกชิ้นปลาหมึก เอาจิโร่ปะ
ฮะ
เอาจิโร่บ่เสียดอก
มาปะ กินเอากันเลิกเขากัน
ไป ไปพี่น้อง เดี๋ยวจะพาไป ไม่ต้มแซ่บบอกคุณหนู เดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง บรรยากาศในงานเนาะพี่น้องออกมาอาจจะซีมืดๆหน่อย ไหวบ่บ่ไหวคุณ เดี๋ยวจะพาไปเลาะเบิ่งสถานที่ งานพี่น้องบรรยากาศในงานเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้บรรยากาศโอ้คนมาเบิ่งหมอลำหลายอีหลีอันนี้
เอ้าไปทางไหนอ่ะ
สบายด
คำล่าลำละคร
ี แม่นแล้ว
อันนี้ชื่อบุญส่ง
โอ้ยแม่นแล้ว <laughs> โดยขอบใจ
ไปดูหมอลำขึ้นไปทางไหน เขาต้องไปถ่ายรูปกับหล้าลำละคร
ไปทางนี้ไปทางนี้ โอ้เพิ่นยังกินข้าว
ทำไมเขาไม่ติดไฟไว้มั่งอะ
ไปทางนี้ พี่น้องพามาเลาะเบิ่งในงาน เจ้าย่างบนรถตู้เลย หัวหน้าอยากกินลูกชิ้น นี่ทางนี้ทางนี้ ทางนี้ ลูกชิ้นไม่เราเท่าไรนี่
10 บาทจ้า
ตัวใดมันแซ่บเนี่ย
แซ่บทุกอัน
เอา
จ้า อันนี้เนื้อ ตัวนี้เอ็นเนื้อ
อันนี้เด้
ตัวนี้หมู
หมูเอาอย่างละสามไม้
เอาเนื้อเล็กหรือเนื้อใหญ่คะ
เอาเนื้อใหญ่น้อยเอาอย่างละสาม มาเบิ่งบรรยากาศในทางงานก่อนพี่น้อง มีหยังกินแน่เนาะพี่น้องมาเลาะเบิ่งก่อน โอ้ อบอุ่นขนาดเลยพี่น้องคนหลายขนาด คลิป โอ้ยหยังอันนี้ ไข่นก ไข่นก นี่ลองไหมลองไข่นกเบิ่ง ไม่ละเท่าได20 บาท สมัย50คุณโน้จ่ายเงินหน่อยสมัย50
ของกินได้ไหมใช่ จะได้คนที่อิ่มก่อน
ได้แต่ลูกชิ้นได้ล่ะคุณหนู นะพี่น้องบรรยากาศอบอุ่นขนาดเลยบ่คิดว่า คนจะมาหลายปานนี้เนาะ โอ้ ฮะ เอาสามไม้ บรรยากาศอยู่งานเด้อพี่น้อง อยู่วังน้ำเย็น คึกคื้นแล้วก็อบอุ่นอบอุ่นเนาะ ส่วนทางงาน ตอนนี้เฮากำลังออกมาหาเลาะในงานแล้วก็ เอาแล้ว สั่งแล้ว มีแต่
อยากบ่